นายกตั้งเป้า 14 วันให้หาดใหญ่กลับมาปกติอีกครั้ง เร่งฟื้นฟูจัดการขยะและไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกครับ เดินหน้าป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำครับ กดหัวใจรัวๆเลยครับแบบนี้ท่านนายกอนุทินครับลงพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดสตูลครับติดตามสถานการณ์และก็การฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดโดยได้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการจัดการปัญหาขยะการดูแลด้านการสาธารณสุขครับเรื่องของสภาพแวดล้อมสุขภาพจิตใจรวมถึงการจัดการด้านการจราจรเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตปกติได้โดยเร็วโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ตั้งเป้าไว้ภายใน14วันต้องกลับมาเป็นปกติรวมถึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับดูแลสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาของประชาชนเพื่อให้การจ่ายเงินเยียวยาแล้วเสร็จครอบคลุมทุกครัวเรือนภายในสัปดาห์หน้าครับพร้อมระบุว่ารัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าจัดทำมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากขึ้นอีกและมีความตั้งใจครับอย่างเต็มที่ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาระยะยาวให้กับประชาชนสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม 9,000 บาทในตอนนี้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยมีการโอนแล้ว 6 ครั้งแต่ยังมีบัญชีที่ไม่สามารถโอนได้นะครับจึงขอให้ประชาชนเนี่ยที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนติดต่อธนาคารใดก็ได้เพื่อผูกโดยเร็วภาครัฐจะได้สามารถโอนเงินเยียวยาให้ได้นั่นเองนะครับส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยและก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกท่านกดหัวใจให้หน่อยฮะ